ผลิตภัณฑ์กาแฟ Golden Supreme กาแฟบางเบา สายพันธุ์อาราบิก้าแท้ หุ่นบางเบา เราให้คุณได้เผาผลาญทันใจ ผิวพรรณสดใส รสชาติเหมือนลูกอมเกอปิโก้ อร่อย กลมกล่อม กลิ่นหอม โดนใจ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิด เช่น สารสกัดจากถั่วขาว กระบองเพชร ตลอดจน แอลคานิทีน ไฟเบอร์ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกคน หุ่นที่เคยพัง เปลี่ยนให้หุ่นปังๆ เรามีตัวช่วยดูแลน้ำหนักและรูปร่างของทุกคนให้ปัง เป๊ะเวอร์ได้ รูปร่างที่ดีออกแบบได้ กาแฟบางเบา เรามีคุณสมบัติครบ จบในซองเดียว แค่ฉีกซอง ชงน้ำร้อน ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน ต้องการหุ่นปัง สุขภาพเป๊ะ ไม่ต้องรอ สั่งเลย สินค้าขายดี การันตีคุณภาพจากแบรนด์สาวเกษตร